รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางทรบห้าแห่งนี้กับผมออสกิรติเทพทันครับ วันนี้ฮะผมเดินทางมาที่นี่เลยครับ เทศบาลนครนนทบุรีโดยเฉพาะเลยครับ มาตามหาไฮไลท์ที่อยากจะพูดคุยมากที่สุดครับ หนึ่งก็คือเรื่องของกีฬาที่เพิ่งเกิดขึ้นไปฮะคนพูดถึงในวงกว้างเป็นอย่างมากครับสองคือเรื่องของการจัดการน้ำท่วม ในปี ห้าสี่ นนทบุรีน่าจะโดนหนักก็ไม่หนักครับ ทีนี้จะมาคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าช่วงแรกนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องไปพบกับน้องชายผมก่อนเลยฮะ ในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผม เอฟ ธัญนพตระกูลโชคดีเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง Go On ตลอดเมืองชลนั่นเองครับซึ่งช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวแบบสบายๆตามสไตล์ Highlight Thailand ครับถือซะว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนที่คุณผู้ชมนะครับจะไปเที่ยวแบบจัดเต็มกับพี่อ๊อดกิรติ ซึ่งวันนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ช่องแสมสารถ้าเกิดพูดถึงที่นี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เคยมานะฮะต้องเคยมาที่วัดช่องแสมสารแห่งนี้ครับที่ผมมายืนเปิดรายการอยู่เพราะว่าวัดที่นี่นะฮะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากของที่นี่ครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าหากเราเดินออกไปจากวัดนิดเดียวเนี่ยนะฮะจะมีวิถีชีวิตชุมชนชาวเลครับซึ่งหาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูไปทำความรู้จักกับชุมชนช่องแสมสารกันครับไปตามผมเลยครับ
จะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสี
คุณผู้ชมครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้ทำความรู้จักช่องแสมสารในแบบทุกซอกทุกมุมเลยเพราะว่าตอนนี้นะฮะผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยนะครับเขารู้จักที่นี่ดีพบกับนะครับพี่อุดรพิทักษ์กรครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารนั่นเองครับสวัสดีครับพี่อุดรครับ
สวัสดีครับ
แหมพี่อุดร
ครับ
นะตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแสมสารถูกไหมฮะนะครับ
ครับ ท่าเรือครับ
ท่าท่านี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่นี่
ครับ
ครับจะมีอะไรบ้างฮะ
อ่านี่ก็จะมีทุกวันจะมีเรือประมงมา
ครับ
ขึ้น แล้วก็จะส่วนหนึ่งจะมีเรือของนักนักท่องเที่ยวมาดำน้ำก็จะมาลงที่ที่แพที่นี่
ครับ อ๋อก็มาลงท่าที่นี่ด้วย
ครับ ที่นี่แสมสารเป็นชุมชนประมงเก่าแก่เลยดั้งเดิมเลยคือเราจะอยู่กันที่เกาะ
ครับ ต่อฮะ ที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังอืม
อ่าครับ แล้วก็ต่อมาเมื่อเจริญขึ้นเราก็ย้ายกันขึ้นมาอยู่บนนี้
ครับ ครับ
เมื่อก่อนจะเป็นเรือเล็กๆก็จะค่อยๆพัฒนากันมาเป็นเรือใหญ่เห็นอย่างทุกวันนี้ฮะ
อืม ครับ พี่อุดรครับ ถ้าเกิดผมจะถามถึงแพ็กเกจรูปแบบการท่องเที่ยวแบบ all day หนึ่งวันเนี่ย
ครับ
หากคุณผู้ชมมาต้องต้องไปดูอะไรก่อน
ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ก่อนจะ
ครับ
ขึ้นไปที่วิหารหลวงพ่อดำ
อ่า ไปสักการะหลวงพ่อดำก่อน
ไปอาสักการะหลวงพ่อดำ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะลงมาที่วัดช่องแสมสารมาลอดโบสถ์มา
ครับผม อ๋อ คือมีมีลอดโบสถ์ด้วย
ว่า มีลอดโบสถ์มีสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ โอ้โห ครบเลยนะฮะหลังจากนั้นก็ออกจากวัดมาแล้วทำอะไรต่อฮะ
ครับ ครับ ก็จะบริเวณนี้จะใกล้กับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
ครับแล้วก็
อืม
จะไม่ไกลจากเรือจักรีนฤเบศรจาก
ครับ อ๋อ
ศูนย์อนุรักษ์เต่านี่ฮะ
ครับ ก็คือ
วันหนึ่งจะจะเที่ยวได้ครบทั้งที่นี่ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มาที่ท่าเรือประมง
ครับ
แห่งนี้
ฮะฮะ
นะ ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารทะเลต่างๆ ที่เขาเพิ่งจับขึ้นมาจากทะเลเนี่ยติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
ครับ ครับ
นะ สดใหม่ทุกวัน
ทุกวันฮะเข้าทุกวันครับ
มาดูได้เลย นะครับ
เหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย
คือแนวคิดในการสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวนี้เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
คือมันเป็นเรามีวัดอยู่แล้วมี
ครับ
วิหารหลวงพ่อดำอยู่แล้วแล้วก็มี
วิถีชีวิตความเป็นอยู่
วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมง
ครับ
ซึ่งเรามีอยู่
อืม
ในบริเวณเดียวกันทั้งหมด
ครับผม
ซึ่งถ้าท่านมาท่องเที่ยวเนี่ยท่านจะดูได้ทั้งหมดภายในหนึ่งวัน
อืม ครับก็คือเหมือนเป็นแนวคิดในการสร้างความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ
เป็นการนำของดีที่เมื่อก่อนอาจจะยังไม่ไม่ได้รวมตัวกันนำมาจัดรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วก็จะได้ท่องเที่ยวได้อย่างสบายนะฮะโอ้โหสำหรับประโยชน์ที่คนที่มาเที่ยวที่นี่จะได้รับอะไรกลับไปบ้างฮะ
ครับ คือก็ได้มาเที่ยวทะเลได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้มาชมวิถีชีวิต
ครับ
ได้ซื้ออาหารทะเล
ครับ
สดๆกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืมก็มีความสุขแล้วนะฮะกลับไปก็อาจจะไปต่อยอดไปทำอาหารกินกันที่บ้าน
อ่า อ่าฮะ
นะ หรือว่าจะซื้อกลับที่พักนอนค้างที่นี่สักหนึ่งคืนก็ยังได้
ครับ เพราะที่นี่ก็มีรีสอร์ทบริการเยอะครับ
นะฮะ อ๋อครับผม เดินทางมาที่นี่ยังไงครับ ช่องแสมสารเนี่ยฮะ
เอ่อ
จากกรุงเทพ
จากกรุงเทพก็ประมาณสองร้อยกิโล
ครับผมวิ่งทางไหนสะดวกสบายที่สุดฮะ
วิ่งมาทางมอเตอร์เวย์ฮะอ่ามามาถึงพัทยา
ครับผม ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายมาจากพัทยาประมาณสี่สิบกว่ากิโลก็จะถึงที่นี่
ครับผม
ก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวไทยนะฮะมาเที่ยวชมธรรมชาติ วิถีชีวิตชาวประมงของแสมสาร และท่านยังได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของแสมสารแล้วก็ได้ซื้ออาหารทะเลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากคนทางบ้านฮะ
ครับผมมาวันนี้นะครับขอบคุณพี่อุดรมากๆเลยนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับของชาวช่องแสมสารเนี่ยทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมหลังจากนี้ขอแยกตัว
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้งไปซื้อทุกอย่างเหมือนที่พี่อุดรพูดเอาไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นของเรา ของเรา ของเรา ชีวิตมัน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ไปเดินสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะฮะของชาวแสมสารสองข้างทางเนี่ยนะครับก็กลับมานั่งพักเหนื่อยตรงนี้อีกรอบนึงครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดที่วิวดีที่สุดเลยนั่นก็คือท่าเรือช่องแสมสารนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้นะฮะที่เราเห็นอยู่นะครับรวมไปถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่แล้วก็ยังมีท่าเรือนะครับที่มีอาหารทะเลเนี่ยขึ้นมาสดๆทุกวันเลยนะครับให้เราได้เลือกช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะครับรวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวช่องแสมสารนะครับที่เขารักษาความเป็นอดีตไว้ได้นะครับอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวทั้งหมดนี้นะครับรอคุณผู้ชมมาสัมผัสอยู่นะครับเรียกได้ว่าไม่ไกลเลยจากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับสองร้อยกิโลกว่าๆเท่านั้นเองคุณผู้ชมก็สามารถสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเสนอในวันนี้ภายในวันเดียวเท่านั้นเองครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วละครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ้อกันต่อเลยครับในช่วง Highlight Thailand ครับผม
นนทแลนด์แดนสามัคคี
ขอเชิญทุกท่านร่วมรับไมตรีจากท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุล ขอเสียงปรบมือจากทุกท่าน แด่มิตรภาพอันเปรมปรีในครั้งนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้ Highlight Thailand ของเราพิเศษมากครับคุณผู้ชมผมอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ในห้องทำงานนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับแขกรับเชิญที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยในวันนี้เป็นเกียรติของรายการเรามากครับผมได้อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับท่านสมนึกธนเดชากุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้อครับ
ขอบคุณครับท่านครับให้ผมได้เข้ามาคุยอีกรอบนึง
ครับครับ ครับ
ทีนี้วันนี้เรามาในประเด็นนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยอันนี้ในระดับภาคกลาง
ครับ
นะผมต้องถามผมต้องถามท่านนายกก่อนว่าที่มาของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เนื่องจากว่าการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นเนี่ยมีทั่วประเทศไทยนะครับก็จะมีวันนัดการแข่งขันกันก็จะแบ่งเป็นภาคในระดับภาคกลางปีนี้เทศบาลนครนนทบุรี ได้รับมอบหมายจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ให้เป็นเจ้าภาพจัด ซึ่งเราก็ยินดีจัดในครั้งนี้นะทำให้พี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้รับ ต้อนรับนักกีฬาประมาณ หกพัน คน
โอ้
ครับแล้วกับทีมงานทั้งหมดก็หมื่นกว่าคน นะครับ
โหการจัดการเราไม่ใหญ่มาก
ครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่า กีฬาของท้องถิ่นนั้น เราแข่งกันมา ปีนี้เป็นปีที่สามสิบกว่าแล้วนะครับ
โอ้
สามสิบกว่าปีแข่งขันมาตลอดก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างให้เด็กในสังกัดเทศบาลนั้นมีความเข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะครับนอกจากด้านการวิชาการแล้วทางด้านการกีฬานั้นก็เป็นหนึ่งด้วย
ทำไมเราถึงมองกีฬาเป็นตัวนำในการเข้าไปหาชุมชนนะครับ
ครับเพราะว่ากีฬาเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยนะครับ ห่างไกลจากยาเสพติดประการแรกประการที่สองนอกจากนั้นแล้วเด็กเนี่ยก็จะมีระเบียบวินัย
ครับ อืม
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
นอกจากนั้นยังมีจิตใจที่เป็นนักกีฬารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยผมว่ากีฬาเป็นการเสริมสร้างให้เด็กและเยาวชนนั้นจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ
หนึ่งไฮไลท์หลักๆที่เราเตรียมเป็นของขวัญทั้งหมดมีอะไรบ้างครับ
เริ่มตั้งแต่การแสดงของดนตรีลูกทุ่งชิงช้าสวรรค์
ครับ
ของนักเรียนโรงเรียนวัดเขมาภิรัตรามนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีดนตรีระดับโลกนะครับ
ครับ
วงโยธวาทิต ที่ของโรงเรียนวัดเขมาไปชนะเลิศที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ นอกเด็ดๆสองอันแล้วก็ยังมีอีกเป็นการรวมร่วมไมตรีนครนนทบุรีสามัคคีต้านอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงพลัง
ครับ
ของพี่น้องชาวนนทบุรีพี่น้องอาสาสมัครนะครับชุมชนนะครับพวกนักเรียนนักศึกษาต่างๆมาช่วยกันป้องกันอุทกภัยในปี ห้าสี่ ที่ผ่านมาการแสดงโดยของนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี
ผมเห็นว่ามีอีกโชว์หนึ่งเป็นเป็นแบบระดับโลกเลยครับ
อ๋อ ครับ street walk dancing นะครับที่จะมีคนเดินไม้เท้าสูงๆเดินออกมาเนี่ยโชว์ที่ผ่านมาใช่ไหมได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากในส่วนนี้
ครั้งนี้พอใจกับผลตอบรับที่เกิดขึ้นไหมครับไม่ว่าจะเป็นภาคของประชาชนที่มาร่วมงานกันนักเรียนเองก็ดีหรือว่าสื่อมวลชนทั้งหมด
ก็พอใจครับจากผลตอบรับนะครับจะเห็นได้ว่าทุกคนก็มาแข่งขันกีฬาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าช่วงต้นๆนะครับอาจจะมีฝนก่อนการแข่งขันกับฝนเทมานะแต่ทุกคนก็
ครับ
มีความมุ่งมั่นที่จะมาร่วม
ครับ
การแข่งขันกีฬานครนนท์เกมในครั้งนี้
อืม
จึงทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ทำให้เป็นที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่เราได้เป้าหมายไว้ทุกประการครับ
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมครับได้ยินแล้วก็ ชื่นใจนะครับอีกส่วนหนึ่งผมต้องถามนอกเหนือจากในส่วนของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับท่านครับเพราะว่าในช่วงที่เรากำลังเรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย เผอิญว่ามีเรื่องของฝนมีเรื่องของน้ำทั้งหมดและในปีห้าสี่นนนนทบุรีเนี่ยเหมือนจะน่าจะโดนหนักสุดแต่ก็น้อยสุด
ครับ
เที่ยวนี้ท่านเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการเตรียมการของเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ ก็เตรียมการมาตลอดนะครับเพราะความไม่ประมาทและโดยเฉพาะอย่างปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของพี่น้องชาวนนทบุรี
ครับ
อาสาสมัครก็ดีชุมชนก็ดีนะครับพนักงานเทศบาลก็ดีถึงแม้ปีห้าสี่เนี่ย น้ำระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึงสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตร
ครับ
เรายังเอาอยู่ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ เกิดจากที่พวกเราการเตรียมการที่ดีเนี่ยนะครับ
อย่างนี้เราเรามีการปลูกฝังหรือทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ยังไงครับคือในเรื่องหนึ่งคือ คิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสองคือเรื่องแบ่งปันเงี้ยเรา
ครับในส่วนนี้ไม่ใช่ว่านครนนท์เนี่ยไม่ท่วมเลยนะคนที่อยู่ริมแม่น้ำที่ถูกน้ำท่วม
ฮะ
มีจำนวนห้าพัน
ครับ
กว่ารายอยู่ริมน้ำ
อืม
เขาก็รับสภาพว่าน้ำท่วมเทศบาลก็ต้องเข้าไปดูแลเขา
ครับ
เรื่องข้าวสารอาหารอาหารแห้งการกินต่างๆต้องต้องต้องดูแลเขาในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับ
ครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเราอยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นคือประเทศไทยพอวันหนึ่งใครมีเรื่องเราก็ไปช่วยกันทั้งหมดแต่นี่ผมยกตัวอย่างจากนครนนทบุรีเลยนะครับ
ครับ
เอาละวันนี้โอ้โหถ้าครับมาช่วงท้ายครับ ผมเห็นว่า มีเรื่องเรือ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นประมาณเดือน
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกายนอันนั้นเป็นยังไงครับ
ครับเรือยาวนะเรือยาวของนนทบุรีจัดเป็นประจำทุกปีชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งทุกปีเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยนครนนทบุรีจัดปีนี้ก็เช่นเดียวกันจัดในวันที่เก้าและวันที่สิบเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันที่อะไรนะฮะเก้า
เก้ากับสิบพฤศจิกายน
ครับ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์
โอ้โห
แล้วก็เป็นการชิงแชมป์เรือระดับประเทศนะครับ
เอาระดับประเทศเลยครับ
ครับผมครับชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ววันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยอุปสมบทหมู่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่าน้ำนนทบุรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ฟรีหมดเลยครับ
ฟรีหมดครับนอกจากนั้นแล้วผู้บวชทั้งหมดนะครับในวันที่ห้าธันวาคม จะออกรับบิณฑบาต แล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับบิณฑบาตทั้งหมดไปช่วยเหลือผู้ ตกทุกข์ได้ยาก
ครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหฟังแล้วก็ชื่นใจครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับท่านสมนึกธนเดชากุลขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณอ้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงไอเดียไอดูมีไอเดียก็ทำได้ครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกับไอเดียดีๆครับที่ใช้ในการประกอบอาชีพ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน นนทแลนด์แดนสามัคคี
ช่วงที่แล้วคุณผู้ชมก็ได้ไปเที่ยวกับพี่อ๊อฟมาแล้วนะครับ และตอนนี้เรายังคงเกาะติดอยู่กับการท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวนะครับมักจะมาคู่กับการหาของอร่อยอร่อยรับประทานครับ หลังจากคุณผู้ชมไปเที่ยวกับพี่อ๊อฟมาแล้ว ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแวะพักรับประทานขนมอร่อยอร่อยของร้านบ้านอุ๋มกับผมดีกว่าฮะร้านนี้นะฮะเขามีเค้กชิฟฟ่อนที่มีชื่อเสียง แล้วก็ยังมีขนมปังสังขยาที่กำลังมาแรงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขามีเคล็ดลับและมีเทคนิคในการประกอบอาชีพอย่างไร จึงทำให้ขนมของเขานั้นถูกอกถูกใจผู้บริโภคทุกคนเลยนะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผู้ที่สร้างสรรค์ความอร่อยให้กับขนมร้านขนมบ้านอุ๋มเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่อุ๋มนั่นเองครับสวัสดีครับพี่อุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่อุ๋มครับเป็นแม่ครัวใหญ่ของที่นี่เลยนะเป็นเชฟใหญ่เลยปกติแล้วอยู่ในครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ในครัวอย่างเดียวไม่ออกสื่อค่ะ
อ๋อไม่ออกสื่อแต่ว่าวันนี้ออกสื่อเลยนะวันนี้หนึ่งวันเอาละครับพี่คืออยากให้พี่อุ๋มเนี่ยช่วยเล่าถึงที่มาของร้านขนมบ้านอุ๋มหน่อยครับว่ามีที่มายังไงฮะ
ค่ะ ออกเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนแรกนะคะก็คือจะจบมาใหม่ๆเนี่ยค่ะคือจบเทคโนโลยีอาหารค่ะ
ครับ
ก็ถามคุณแม่ว่าจะให้ออกไปทำงานด้านข้างนอกหรือว่ามาสานกิจการต่อที่ร้าน
อืม ครับ ครับอ๋อตอนนั้นที่ร้านมีร้านขนมอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คือ ใช่ คือที่บ้านน่ะค่ะคุณพ่อทำขนมปังแล้วก็ขนมเปี๊ยะอยู่เค้กด้วยค่ะเค้กทุกตัวเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ เมื่อก่อนที่ใช้ชื่อว่าอะไรฮะ
เมื่อก่อนใช้ชื่ออั้งเต็กหมงค่ะ
พอพี่อุ๋มมาดูแลเนี่ยคอนเซปต์เปลี่ยนไปไหมของขนมที่ร้าน
เอ่อเปลี่ยนไปค่ะก็คือเน้นเป็นของฝากมากขึ้นปกติก็คือจะทำอยู่แต่ในฉะเชิงเทราเออเป็นขนมปังใช่ขายในคนในพื้นที่แต่เราก็คุยกับพี่สาวว่าเอ๊ะ
ครับ อืมคือขายเฉพาะคนในพื้นที่เงี้ยฮะ อ๋อ อืม
ขนมที่เป็นของฝากจากฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นอะไรก็คือเป็นมะพร้าวอ่อนเป็นลูกมะพร้าวเราก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยเรามาใส่เค้กได้ไหม
ครับ ครับ อืม มาต่อยอดใช่ไหมฮะ
ใช่ต่อยอดก็คือเป็นชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมมะพร้าวอ่อนค่ะ
โอ้โหอันนี้คือสร้างชื่อให้ที่นี่เลยแล้วนอกจากชิฟฟ่อนคือตอนนี้มีมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมฮะ
ใช่อืม ที่ขายดีนะคะจะเป็นขนมปังสังขยาค่ะมีไส้สังขยาใบเตยแล้วก็สังขยาชานมใช่
อ่าไหนที่พี่ ครับผม นี่คือเป็นกลิ่นที่โดดเด่นมากเลยนะฮะ
โดดเด่นมากค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นอีกอันหนึ่งที่คนจะนึกถึงขนมบ้านอุ๋มสองอย่าง
ใช่ ค่ะ ถึงสามตัวค่ะ
นะอะไรอีกตัวคืออะไรฮะ
ตัว
ไหนเขาดูหน่อย
อ่าเขาเรียกว่า soft cake ค่ะขนมตัวนี้นะคะขนมชนิดนี้ค่ะเป็นเค้ก
อ๋อนี่เหรอครับ ครับ
soft cake หน้าฝอยทองกับช็อกโกแลตหน้านิ่ม
แล้วตอนนี้พี่อุ๋มมีสินค้าใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวไหม
ขนมเปี๊ยะค่ะ
อ๋อนี่ขนมเปี๊ยะตัวนี้
ขนมเปี๊ยะของที่ร้านค่ะจะเป็นแป้งนิ่มค่ะ
อืมอืม ครับผม
อันนี้ร่วมมือกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่จังหวัดชลบุรีค่ะแล้วก็ทางอาจารย์มอเกษตรค่ะก็จะมาพัฒช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อคือมีการมีการไปร่วมมือกับคือหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยถ้าเกิดให้ยกตัวอย่างเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่อาจจะเอาไอเดียไปทำประกอบอาชีพ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
วิธีการทำขนมปังสังขยาเนี่ยเขาต้องทำยังไงครับพี่
อ่าทำขนมปังสังขยานะคะก็จะมีการขึ้นรูปตัวขนมปังก่อนค่ะก็คือแล้วก็มีการอบอืดนะคะอบให้มันอ่าขึ้นฟูขึ้นนะคะค่ะแล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็มาทำไส้ไส้ไส้ขนมปังสังขยาเนี่ยจะประกอบด้วยกะทิสด
ครับ ครับผมอืม ครับ ฟู ครับ อืม ครับ
เราก็จะต้องนำมากะทิสดมา มากวนกวนกวนทั้งสองตัวเนี่ยมีกะทิสดหมดเลย
อืม ครับผม
นะคะแล้วก็จะมีใบเตยใช่ใช่คือจะของที่ร้านจะเป็นของธรรมชาติหมดไม่ใส่วัตถุกันเสีย
เป็นหลักเป็นส่วนประกอบหลักใช่ไหมฮะครับ ครับผม
แช่เย็นได้สาม ถึงสี่ วัน
โอ้ก็นานนะครับผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าระหว่างเดินทางหรืออะไรเนี่ย
นะครับ อืมอืม
เราก็จะต้องมีการเออไม่โดนความร้อนนะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นกะทิสด
ครับ คือคุณผู้ชมเนี่ยซื้อไปแล้วพยายามอย่าไปแวะที่ไหนต่อ
ใช่ อ่า
นะอาจจะกลับเข้าบ้านไปเลย
ค่ะกลับบ้านหรือไว้หน้ารถใกล้แอร์ค่ะ
หรือเอาไปฝากเขาเลยอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้มีกี่สาขาคือสาขาที่ผมยืนอยู่นี่คือสาขาที่หนึ่งเลย
มี สาขาที่หนึ่งค่ะเปิดมาประมาณแปด
อ๋อ
ปีแล้วค่ะทั้งหมดมีสามที่ค่ะที่หนึ่งคือเป็นที่นั่งกินค่ะนั่งกินคือจะเป็นร้านนมสดร้านกาแฟสดแล้วก็จะผลิตขนมปังในนั้นด้วยอีกร้านหนึ่งค่ะเป็นชิฟฟ่อนการ์เด้นค่ะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับให้พี่อุ๋มพาผมว่าคุณผู้ชมไปดูตามไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขนมบ้านอุ๋มนะครับชิฟฟ่อนการ์เด้นนั่นเองครับพี่อุ๋มฮะที่นี่ถือเป็นสาขาที่สามใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะที่สามค่ะ
ครับผมและแนวคิดในการตกแต่งนี่พี่อุ๋มเป็นไปได้คอนเซปต์อะไรมาจากไหนยังไงฮะ
ค่ะลูกค้าก็มีการแจ้งเข้ามาว่าอยากมีที่พักผ่อนหย่อนใจเราก็เลยจัดเป็นสวน
ครับ อ๋อ
สวนมีน้ำตกนะคะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีร้านกาแฟสดอร่อยขึ้นชื่อค่ะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็จะมีตัวกับข้าวก็จะมี อาหารเพื่อสุขภาพก็มีค่ะหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญก็มีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ครับผม อืม ครับผมร้านนี้เปิดเมื่อไหร่ยังไงฮะ
พฤศจิกายนเดือนหน้าค่ะ
ครับผมก็อีกไม่นานแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ที่รอคุณผู้ชมแวะเวียนเข้ามาเอาละครับพี่อุ๋มครับปิดท้ายอยากให้พี่อุ๋มเนี่ยฝากข้อคิดในการประกอบอาชีพนะครับที่เป็นข้อคิดที่พี่อุ๋มใช้ในการประกอบอาชีพที่ทำให้ร้านขนมบ้านอุ๋มเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องมีการนะคะการประกอบอาชีพทุกอาชีพเนี่ยต้องมีการซื่อสัตย์ค่ะสองขยันและสามก็อดทนค่ะแล้วก็ใช้ของที่มีคุณภาพนะคะสดใหม่เสมอไม่หลอกลวงลูกค้าด้วยค่ะ
ครับผมนั่นคือ
ขอบคุณค่ะ
การซื่อสัตย์กับลูกค้านั่นเอง
ค่ะ
วันนี้นะครับขอบคุณพี่อุ๋มมากๆนะครับที่มาแนะนำนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับร้านขนมบ้านอุ๋มให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แน่นอนนะครับว่าร้านขนมเนี่ยก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงของจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ได้มารู้จักได้มารู้แง่คิดแล้วก็ได้มารู้เทคนิคในการทำขนมอร่อยๆขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ ไอเดีย ไอ ดู นะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้ทั้งหมดที่เราได้ดูมานะครับผมหวังว่าคงจะเป็นแนวความคิดนะครับหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมที่มีไอเดียนำไปประกอบอาชีพกันครับเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเขานะคุณผู้ชมขอเพียงแค่คุณผู้ชมมีไอเดียแล้วก็ลงมือทำสิ่งที่ยากที่สุดอยู่ที่ความกล้าครับแต่ถ้าหากคุณผู้ชมมีความกล้าแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสามารถประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ้อกันต่อเลยครับ
โอ้โห ผมมีความสุขครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ในคำถามทั้งหมดที่เราเตรียมมาได้รับคำตอบทั้งหมด และมีความสุขครับที่เห็นคนในพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรีครับ คิดไปในทิศทางเดียวกัน สามัคคีร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาเรื่องของการป้องกันภัยน้ำท่วม หรือว่าเรื่องของการแบ่งปันให้ที่อื่น เนี่ยฮะน่าเอาเป็นตัวอย่างเป็นอย่างมากครับ และมีความสุขครับ สมดังคำล่ำลือครับนนเทอร์แลนด์แดนสามัคคีครับ เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วฮะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Highlight Thailand วันนี้ผมออสกิรติเทพธาราไปก่อน สวัสดีครับ